สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพาตำผลไม้รวมกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะผลไม้เฮาก็มี เป็นไอ้สับปะรดค่ะ ฝรั่งค่ะ แตงโมจ้าแครอทค่ะถั่วฝักยาวจ้าพริกกับมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งนำค่ะกุ้งกับปลาหมึกหมูยอจ้ะ ผักใบเลื่อยค่ะ น้ำปลาร้าน้ำตาล ถั่วค่ะ ผงชูรสจ้ะ เฮาก็เอาพริกลงก่อนเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ พริกมะเขือเทศ ถั่ว ลงไปก่อนจ้ะ ตำถั่วจักหน่อยค่ะ ก็จะบุบๆตามด้วยน้ำตาลจ้ะ เอาเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ บีน้ำตาลให้มัน แตกจักหน่อยค่ะ ตามด้วยผงนัวจ้ะ น้ำปลาร้าค่ะ นัวๆหอมๆจ้ะบักนาวค่ะเก็บสดๆจากต้นเลยจ้ะหอมๆค่ะ เปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ ตำผลไม้รวมค่ะ โอ้ยหอมบักนาวหอมน้ำปลาร้า จวดเลย ตามด้วยผลไม้ค่ะที่เราเตรียมไว้จ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครมากินหยังกะเลือกมาใส่เอาเลยเด้อจ้ะ ตามใจชอบ คนให้เข้ากันจ้ะ ตามด้วยปลาหมึกกุ้งหมูยอเราเตรียมไว้ค่ะเทลงไปเบิดเลยจ้ะ โรยด้วยถั่วลิสงค่ะ จั่วให้เข้ากันจ้ะ ว้าว บ่ต้องตำหลายหรอกค่ะ เดี๋ยวผลไม้มันสิเละเนาะค่ะ คนเอาก็ได้ ซิมเบิ่งจักหน่อย เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ กินได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำผลไม้รวมกุ้งปลาหมึกหมูยอ แซ่บๆจ้ะ เทใส่ถาดเลยเนาะค่ะ คลุกใหญ่ๆเลยค่ะล้นถาดจ้ะ ตำเพื่อทุกคนจ้ะมาเริ่มกินกันค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ที่เรียบร้อยกับเมนู
ตำผลไม้รวมกุ้งหมึกหมูยอ แซ่บๆจ้า
แซ่บบ่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกำลังใจกันเนาะพี่น้องวะ อีกที่หนึ่งปิดคลิปก็จะมีพบกันที่หน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ